เลยกินยาถ้วยอ่ะ กี้ กี้ ทำไมจะถ่ายด้วยปะ
เออไปถ่ายรูปกับแบทหน่อย
ใช่ไปถ่ายรูปพี่พี่
น้ำถ่ายรูปกับแบทหน่อย
ถ่ายรูป ถ่ายรูปกันพี่ฮูเช็ดหมดแล้วข้าวหมดแล้ว
โหยืนไวมาก
พี่เปิ้ลเดินหัวผ่านมาหามากอ่ะ
อันนี้สีเหลืองด้วย
น่ารัก น่าด้วย
ถ่ายรูป
อ่ะถือเขา
น้ำยืนดิน้ำยืนดิน้ำยืนตรงกลางดิ
เอาอยู่ตรงกลางนี่ต้องโดนด้วยนะเนี่ย มานี่มา
บายบายบาย ไม่เอาอย่าเล่นเนาะ
ไม่เล่น
อย่าเล่นน้อง
ทำไมเป็นคนอย่างนี้อ่ะ
แต่งหน้า
ใช่น้องแต่แต่งหน้ามา
ถ่ายไม่ได้
ไม่จะเข้าจมูกเลยแล้วเนี่ย
ก้อนเลยนะ
อันนี้คือ
หรือว่ายังไงเนี่ย เห็นมีความสุขอยู่คนเดียว
พี่น่าสงสาร น้ำเป็นคนนี้วะเฮ้ยน้ำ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 เปิดเสื้อไอ้น้ำเปิดเสื้อ
พี่เก๋ไหม ทำไมมันเร็วนี่วะ
ชุบน้ำชุบน้ำ
ใช้ทุกแก่ท่าน
ชุบไม่มีแล้ว
ยอดดูหัวเราะแบบนี้
ให้ทุกแก่ท่าน
เก๋เริ่มเห็นเป็นเหยื่อ
อยากถือให้เลยกลัว
กินเค้กเปล่า มันแค่นอนเทคกับโฟโต้แล้วนี่
โอ้โหมึงก็อยากจะถ่ายรูปคู่เลย คู่เลยได้ไหมครับ
ให้ให้มือเลอะ
ไม่มีกุ้งนะ กล้องไหน พี่นี้ กล้องไหนนี่นี่กล้องนี่ครุงนี่ครุง
นี่หนูลดน้ำหนัก
พี่ออ
ลดน้ำหนักนี่คือไม่กินเค้กหรือไม่กินหมู กินหมูแล้วมันจะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วเล่นอย่างเงี้ย เนี่ย เอาแค่นี้นะอย่า
เอามาลาลูกแล้วพี่ฮู
สงสาร กูเช็ด อย่าอย่าถ่ายรูปนะ
ไปอยากได้เซลฟี่ ไปอยากได้เซลฟี่
หาใครเดี๋ยวเดี๋ยว
รู้ตัว
รู้ตัว
หนูวิ่งหนีไปแล้ว
จริงเหรอนู่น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 
เอาอยากได้เซลฟี่ไง
เกตเกตมาแล้วเกต
เกต
เห็นยังไงก็กลับบ้าน
เล่นอยู่ อ้าวเจอหน้า
เป็นบ้านเป็นบ้าน
ใครมีที่ช่วย ผู้ชายเข้าไกลเลย
พี่เกดโดนแล้ว โอ้ยหนูมันวิ่งเร็วอ่ะ ไม่เอาเราไปเล่นละเทยกันดีกว่าค่ะ
โห เธอเธอกัน
ใครอยากเล่น
อย่าก้ม
น้ำจะลองดิวดูไหมล่ะ อุ้ยสะดุด
อุ้ย
ไม่พี่อุ้มต้องสะดุดอย่างนี้สิ
อย่าอย่าอย่าไม่เอาไม่เอาหนูว่าหนูไม่ได้แล้ว เนาะ
เขาบอกไม่เล่นคืออะไร
โอ้ยยังไม่เห็น
เอายังเอายังพร้อมแล้ว
พอเจอ อะไร
จับไว้ จับไว้ โหนิมนต์ไม่กินจริงจังมากอ่ะ นิมนต์ไม่ได้กินข้าวเช้าหรอ นิมนต์ไม่ได้กินข้าวเช้าหรอวะ
นิมนต์บอกว่านิมนต์ไม่ได้มาเล่น
ไอ้จอยนะ นิมนต์มาเพื่อกิน
สตรองมาก
ดูดิ
นิมนต์ตั้งแต่ไปบ้านแพรวได้ใช้เงินเยอะเหรอ
มาเพื่อ
ไม่ได้มาเล่น กลับมาอยู่บ้านเราก็ได้ให้อภัยแล้ว
นิมนต์ไม่ได้มาเล่นๆนะ
เขากลับมาอยู่บ้านเราอ่ะ
จริงจังมากอะ
ถือเค้กเป็นก้อนเลยนะ
ไม่กินเหมือนแบบ
จริงของหาย แต่ห้ามห้ามเปิดด้วย
เปิดได้ เออต้องเอาไปด้วย เอาไปด้วยแหละ
แกะเลยแกะเลยแกะเลย
ไม่ได้แกะกล่อง
กระดาษเวลากินฉัน ฝั่งนั้นก็กินจริงจังนี่เขาให้ของขวัญกันอยู่
เฮ้ยถ่ายถ่ายตอนถ่ายอะให้อะ
ก็ไม่ได้มาเล่น
ก็มาเพื่อกิน ที่ไม่ได้มาเล่นๆนะ
ๆมีน้ำไหมวะ
อ่ะของเปล่า ดูหน้าดูหน้า
กันนิดนึง
ยัง ยังอีก
เออคอนเซ็ปต์คอนเซ็ปต์ในกล่องมีกล่องในกล่องมี กล่อง
ดูหน้าดูหน้า
ไม่เปิดหน้าเลยไม่มีกล่องอีก
ในกล่อง มีกระดาษทิชชู่แทน ตึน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 อ่าชั้นที่หนึ่ง จะเสร็จไหม อุ้ย เดี๋ยวเขาจะมา
แกะของขวัญแป๊บนึงแป๊บนึง
จับไปก่อนก่อน
โอ้โห
กระดาษทิชชู่กระดาษทิชชู่พิมพ์
ต่อแล้วว้าย สีน่ากลัวมากนึกว่า อะไรอ่ะ เฮ้ยพี่ถุงสีแดงมาให้หนูทำไมอ่ะ
ให้แต่ถุงมาเอา
ให้ถุงเอาของไว้
เอากล่องคืนพี่เขาด้วย เขาให้เขาให้
ของไว้ด้วย
เดี๋ยวอย่าหลอกหนูอีกแล้วนะ
แล้วข้างในก็มีกล่องอีกนะ
จับไว้ค่ะจับไว้
แต่ไม่มีอะไรข้างในกล่องไม่มีอะไรมีแต่กล่อง
มีกระดาษค่ะ อันเนี้ยมีค่านะเก็บไว้มีค่ามากกว่านี้
ต้องเก็บกระดาษ
คู่นี้ก็โจกนะคะ หนูแม่งเหมือนปีศาจเข้าไปทุกวัน อุ้ย
สำลี
ลืมลืมลืมเอามาใส่ให้
ขอบคุณค่ะน่ารักจังเลย น่ารัก
น้ำขอยืมหน่อย
ไปวิ่ง
น้ำขอยืมน้ำขอยืมหน่อย
ก็ได้ค่ะเดี๋ยว
ขอยืมหน่อย
ตายแล้วตายแล้วตรงนี้
แหมเสียงคำยืม
น้ำดูตรงนู้นหนุนพี่หนิงไม่รอดแล้วล่ะ
เร็วฝากไว้ก่อนแล้ว
แม่เจอ
แม่รักแม่อ่ะ
น้ำฝากไว้ก่อนมอง
มันพันกันป้าเป็นลาย
ดูสายตาข้างหลังด้วย
เฮ้ยน่ารัก
ทำไมอ่ะลูกจุ๊บเออลูกลูกจุ๊บนมแม่มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
สวยไหมสวย แต่หนูสวยกว่า
จ้า จ้า
พอ
ถึงแล้วร้อน
อ๋อ
ไม่เอามาตรงนี้
ใช้ได้แล้วเหรอ
มันใส่ มีอันนึงมีอันนึง
แกะเลย
แกะเลยแกะเลยแกะเลย
มองกล้องค่ะ
พี่หลิงแกะถ่ายวิดีโอป่ะ
นี่
เออหนูถ่ายไปลงเลย
ฮูเร่ฮูเร่ฮูเร่ฮ่าฮ่า
นิมนต์แกกินจริงจังหิวข้าวเช้าอ่ะ
นิมนต์จริงจังไหมเนี่ย
โอ้ เอาไปลูกข้าวติดปากน้ำข้าวติดปากปากข้าวติดปากน่ะ พี่เอ็มสวย พี่ดูดิพี่เอ็มชัดมากเลย
พี่เอ็มอ่ะไม่มีน้ำในนั้นแกทำไมจะไม่มีน้ำหรอ
ให้ให้ลูกเดี๋ยวพี่เอ็ม
ดูดิพี่น้ำไม่
เคยเห็นคนนี้
นี่แหละลูกผม
น้ำเหรอเนี่ยใช่ไหมเอ้ยทำไมไปแต่งเยอะอย่างนั้นไม่ใช่น้ำเหรอวะ ใครแต่งรูปอ่ะ
อันนี้ของจริง
เอาของจริงเหรอ
อันนี้รีทัช เอามีเราแล้ว
พี่เอ็ม
เอามีเครดิตอยู่ไม่ได้ด้วย
ถ่ายตรงนี้
ย่ายังเนี่ย ย่ากูยังเนี่ยไม่ไม่น้ำน้ำกล้องพี่หลิงด้วย
ย่ายังเนี่ย
หนึ่งสอง
น้องเนงเอาปากกามาเอาปากกาคืนแล้วชอบรูปขวาที่สุดเลยโอ้ยอยากได้รูปบ้างอ่ะ
มุมขวา
ตรงปลายผมดีมาก
อะไรอะไรอะไร พิงแพนเตอร์เค้กข้างหลัง
น้ำนิ่งแป๊บนึง
หน้าอีกหมดเลย
น่ารักจังขอบคุณค่ะ
รูปน่ารักมากแต่งสวยมากใครถามว่า
เนี่ยรูปร่างน่ารักมากเลยอ่ะ
รูปจับภาพเนี้ย
อ้าวมองไม่เห็น
โอเคโฟกัส
กลับกลับกลับ
รับค่ะ
โอ้
เปิด
แกะเลยเขาไม่ได้มาเล่นๆนะคะ
แกะเลย มามา
แกะเลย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 
ร้อนโชว์เนอะ
แกะเลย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 
พี่กิฟส่งมาส่งรูปมา
เออกี้ ส่งให้มัน
ส่งรูปไปอาทิตย์ละส่วนแล้วก็ไม่เข้าใจว่ามันมันเหมือนแบบว่ากระจกเหมือนเออเหมือนกระจก
กระจก นี่ไงเป็นกระจก มันเป็นของ
คนไม่กลัวกล้องปล่อยมือ
อันนี้อาม่าหนูต้องชอบมากแน่ๆเลยขอเก็บเอาไว้ให้อาม่านะคะ
ลูก ได้หนูเก็บไว้ทั้งหมดเลยก็ได้เนี่ยอันเนี้ย
ว่าจะผูกตัวเองนั่นหน่อย ถ้าว่ามาเห็นตอนหนูแกะของขวัญอาม่าต้องโกรธ
อาม่ามาพอดี
ฉีก
อาม่าดูน้ำแกะ
เพราะอาม่าจะชอบแบบว่ากระดาษของของขวัญ และโบ และและ
ไม่เป็นไรเมื่อกี้อาม่าได้ยินหมดแล้วที่เราคุยกัน
มันต้องจัดแล้วแหละ
ให้มันรูดได้
เออไอ
มองกล้องไม่กัด
กระดาษ ฉีกกระดาษ
เดี๋ยวมึง
กระดาษแพงด้วยนะ
เห็นปะเห็นปะเห็นจังหวะรูดใช่ไหม
รู้แล้วเหรอ
ยัง อ่ะเขาใส่กล่องปลอมมาเฉยๆ
เอ้า
เขาใส่กล่องปลอมมา
ข้างในไม่ใช่ไง
ข้างในมันมีอีกประมาณสิบชั้นนะข้างใน
ไข่ไก่สามโหลอะไรเงี้ย
คุมามงคุมามง
ข้างในเป็น
แมว
ไข่ไก่
เป็นตะกร้าไว้จ่ายตลาด
บอกว่าเขาใส่กล่องมาหลอกๆแค่นั้นอ่ะ
เป็นตะกร้าสาร
หมวกงอกหมวก
ให้กำลังใจได้ไหม
เคยได้ไหมถาม
เคยได้ไหม
อาจจะเป็นกล่องเข้ามาแล้วข้างในเป็นหวายลังนกหรือเปล่า
อาจจะเป็นกระติบ เออกระติบข้าวเหนียวอะไรอย่างเงี้ย
เป็นตะกร้าหวาย ข้างในเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์เว้ย
เออ เออ ออน
เคยเจอไหมกิฟต์เฟีย
เขารักฉัน
ตอนนี้พังตัวอยู่
แต่รักน้ำมากกว่า
ได้ลงลงคอ
อ่า
วันนั้นจะแกะเสร็จไปรอกระบี่กันเนี่ย
น้ำเจอกันนะ
จะเก็บถุงเอาไว้ขายในเน็ต
นี่เอาคืนได้แล้ว
เอา
ยังไม่ให้จะดูของเลยจะขายถุงแล้วงงมาก
จริงเหรอคะอ้าวแล้วไอ้ข้างๆนี้
หลอกหลอกหลอก
นี่แต่ใจดีให้น้องค่อยๆแกะไปสิ
อ๋อกล่องปลอม
เอ็มเอ็ม
ใส่กล่องมาเฉยๆข้างในเห็นไหมมัน
พิมพ์ พี่พี่ออยพี่ออย
มันนูน
เจ้าของอยู่ในนี้แน่ๆเลยค่ะกองใหญ่กล่องนี้
เป็น เอ็ม แอนด์ เอ็ม ร้อยถุง
ปาปิก้าปาปิก้าลังหนึ่ง
อะไรนะเอ็ม
พี โอ
ปาปิก้าลังหนึ่ง
เอไป
เอ็ม แอนด์ เอ็ม ไง
เอ็ม
M N A
เอ เอ็น
A N N
เอไปแล้ว
M N A เอ้ย M N A
มันต้องเป็นเงินหนึ่งล้านบาทในนี้
เปิดออกมาเป็นแบรนด์
โอ้ พอ
หมดแล้วมีแค่นี้แหละ
หมดแล้วแค่นี้
เปล่าเขาใส่มาหลอกๆอีกอะ
กระเป๋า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 
โฟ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 ม
หนังสือพิมพ์นะ อ่ะยังยัง
นี่นี่นี่
อีกชั้นหนึ่ง อ่ะ
ไม่ออกว่ะ
อย่าเพิ่งลง อุ้ย เออ
อ๋อถุงยังชีพ ถุงยางชีพ
ถุงยางชีพ
โอ๊ยชอบ
เอาไว้ตอนไม่มีอะไรกินนะ
เออถ้าไม่ชอบแล้วทำไงกิ๊บ กูไปขายคืน บ้ามีถามด้วยชอบไม่ชอบ
ถ้าไม่ชอบก็กูเอาก็ได้
ถุงยาง
น้ำบอกไม่ให้
เคยบอกกับหนูเลยอ่ะ
อย่าถอดพลาสติกออกอย่าถอดพลาสติกออกพลาสติกออกเดี๋ยวมันเก่า
เอาถุงห่อไว้เดี๋ยวอะไรนะอยากไปกระบี่โอเคไปไป
เฮ้ยเจ้า
ไม่ไม่ทุกอย่างเข้ากันหมดยกเว้นกางเกง มาบอกแล้วว่าแมทไง
เปลี่ยนเปลี่ยน
ไม่ดูไกลๆมันเหมือนไอ้นี่
จงกระเบน
แม่แบบว่าเพิ่งตื่นนอนแล้ว
แบบนี้แบบเดียวแหละ
หากล้วย
ไม่เมื่อเช้าที่ดูดูรูปที่ไปทำบุญอ่ะนึกว่าใส่จงกระเบน
จงกระเบน
ใส่จงกระเบนไปวัด
ไม่คิดจะกล้าใส่อย่างนี้มาวะ
นี่เกือบเตรียมพวงมาลัยมาแล้วนะ
นี่เลยเดินไปซื้อน้ำแดงมาให้ไง
เมื่อกี้ไม่น่าแล้วเมื่อกี้น้องถือตังค์บอกจะเอาตังค์ไปถวาย กูไปหากุมารมา
ต้องมางาน
อะไรเธอต้องรอ
ไม่รอไง
ไม่เอา
ไม่เอา
แล้วแต่ถวายเลยนะ
เหมือนเด็กน้อยนะดูดิ
แม่แม่ไหน
ไม่ไหน
แม่
เกี่ยวขี้อวดขี้อวดอ่ะ จริงขี้อวด
อะไร
แม่บอกว่าไม่รู้จัก
แม่แม่
แม่บอกแม่
ไม่สาระแล้วแม่
อันนั้นแม่
แม่ก็แถมกระดาษด้วย
เออไว้ไว้
กระดาษก็เก็บไว้นะกระดาษก็เก็บไว้
ได้
คอเดี๋ยวคอเคสเดี๋ยวคอเคส
ไม่ขอกระเป๋าคืนด้วยค่ะ
เดี๋ยวไม่ไม่คอ
ไม่นะจริงๆให้เขาให้คือกระดาษ
กระเป๋าเขาใส่
คือให้กระดาษ
โอ้ยน่ารักอ่ะอิจฉา
อยากได้ใช่ไหมใบเนี้ย
อยากได้หมดเลยค่ะ
เกลียดอะไรไม่คิดจะประสงค์เกลียดมากจริงๆเอฟเอฟ
เกลียดตัวเอง
อันนี้ทิ้งขยะได้ไหมคะ
แต่บ้านพี่ก็ว่า
ไม่ได้หนูจะเอากล่องไปขายในเน็ต
กล่องก็ไม่ให้ก็เห็นทิ้งเลยกูจะจะทิ้งมั่งเนี่ย
รู้ว่าถุงนี้ขายได้ตั้งหลายร้อย
รู้ค่ะ
เพราะฉันเหนื่อยมาก
เหนื่อยมากเลยเหรอก็ไม่ทำงานต่อนี่
ทำ อ่ะ พอเถอะเพิ่งเช็ดเสร็จ
เมื่อกี้ร้องหนิงไว้อะ
โอ้ย
ช้าคนอื่นเขาหมดแรงแล้ว
โอ้
มาแล้วมาแล้ว
เอ็ม ซี เอ็ม กับไปไล่ตามไปนุ่งหนิงเอาอะไรล่ะ
ตามพี่หนิง
เออดูหนิงสำคัญน้อยกว่าดูหนิง มาแล้วมาแล้ว
ไม่กล้าเดินเข้ามาแล้ว เราจะถอย
นิมนต์นิมนต์หนุ่งหนิงมาว่าปลาเลยเว้ย
ไม่นิมนต์บอกกูกินอยู่ อย่ามายุ่งกับกู
นิมนต์ปลาใส่เลยเว้ย เหมือนไม่ได้กินข้าวเช้ามานิมนต์
นิมนต์นี่ไม่ได้มาเล่นๆนะพูดเลย
มาเพื่อกิน
มาเพื่อกิน
นิมนต์ที่บ้านไม่มีของ ไปกระบี่เหรอ
เกรงใจ
กินไป
ไม่ได้เหอะ
เก่งใจ
น้ำไม่ได้ น้ำไม่ได้เหอะ
สังเกตมานานแล้วขนตาเด้ง
ดูมันดีดูมันดี น้ำขนตาลุง
นี่จะพูดเป็นครั้งแรก
ตายอยู่ก็มีกองขยะออกมา
น้ำ น้ำกูมาถามว่าทำไมขนตาดีจัง
โยนใส่
มันโยนโยนโยน
โยนใส่รถพี่เปิ้ล
อ้าวมันก็อยู่ตูดมันไง
นี่ด้วยขนตานี่แขวนกระเป๋าได้
ไปประกัน
พี่ก็เอากล่อง
ค่ะ
นี่ไงใส่กระเป๋านี้ไปเลย